สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะ เด่นบนค่ะ แบบ 6 ตัวนะคะเทียบชน 3 สูตรนะคะแล้วก็ชุดประมวลผลนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเด่นบนแบบ 6 ตัวนะคะ แล้วก็แอดจะประมวลผลมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรเด่นบนกันเลยนะคะแอดใช้นะคะเด่นบนนะคะ6ตัวนะคะสูตรเก่านะคะที่แอดใช้งานจริงนะคะ เรามาดูสูตรก่อนนะคะค่อยไปวิเคราะห์กันนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสน หลักหมื่น3ครั้ง หลักพัน ร้อยบน2ครั้ง10ล่าง2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1 3ครั้ง และบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ8บวก0เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก1นะคะเท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9นะคะเราจะได้เด่นบนนะในสูตรที่1นะคะ2 4 6 7 8 9นะคะสูตรที่2นะคะหลัก หมื่น2ครั้งร้อยบน3ครั้ง10บน ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1ดีนะมาเสียงแห้งตอนที่ หวยใกล้จะออกแล้วนะคะก็น่าจะได้พักนะคะ1วัน2วันอยู่นะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำคลิปของงวด ใหม่นะคะก็ แต่ว่าแอดยังไม่ได้ลงปักหลักให้เพื่อนๆเลยเนาะช่องนี้นะเดี๋ยว น่าจะได้ลงให้อยู่เนาะพรุ่งนี้0บวก1เท่ากับ1 1บวก7เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2นะคะเราจะได้นะคะเด่นบนในสูตรที่2นะคะ5 6 7 8 9 2นะคะ พักผ่อนน้อยนะคะแล้วก็อากาศเย็นนะคะเพราะว่า ตื่นนะคะ นอนนะคะตี 2นะคะ แล้วก็ตื่นนะคะ ตี 4นะคะติดกันนะคะน่าจะประมาณตั้งแต่วันที่ วันที่ จะต้องนะคะ จัดการเตรียมของไหว้นะ ประมาณวันที่27เนาะ27นะเราเตรียมซื้อของไหว้เราก็ต้องตื่นแต่เช้าเนาะ27 28 29นี่แหละ นอน พักผ่อนน้อยนะ3วันติดนะคะได้นอนประมาณ2ชั่วโมงนะก็เลยทำให้นะร่างกายอาจจะแบบว่า นั่นค่ะเพราะว่าแอดเนี่ยก็ป่วยบ่อยอยู่แล้วนะสูตรที่3เรามาใช้นะหลักแสนหลักหมื่น10ล่างร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง8บวก0เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6เราจะได้นะคะ เด่นบนในสูตรที่3นะคะ8 9 2 3 5 6นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะใบด้านหน้านะคะ แอดไม่ได้ทำเป็นอภิโชคมาให้นะแต่ว่าแอดถ่ายมาจากโน้ตบุ๊กนะแล้วก็ปริ้นมานะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดดูก่อนนะว่ามันเดินแค่130งวดจริงหรือเปล่านะคะสูตรเนี่ยใช้ตั้งแต่16เดือน7นะคะเดี๋ยวขอใส่ ตัวที่เป็นภาษาอังกฤษแป๊บหนึ่งเนาะสักสูตรหนึ่งดูสิ เนี่ย150ก็ยังเดินอยู่เลย180ก็ยังเดินอยู่ อันนี้แอปเปิล200แล้วเนี่ย200ก็ยังถูก200อยู่เลย250ก็ยังเดินอยู่250 300งวด300งวดก็ยังถูกอยู่ 350ก็ยังเดินอยู่แปลว่าเดินยาวมาก ใครที่ไม่มีสถิติย้อนหลังนะเอาอภิโชคไปนะมันจะมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะอภิโชคมี ให้เห็นแค่3ตัวบนกับ2ตัวบนเนาะอันนี้หลุดแล้วเนาะ อันนี้ตีไปว่า20 33ลด33 270น่าจะเลย270อันนี้270ดูก่อนนะ270ยังถูกประมาณ273งวดนะคะสูตรนะคะเดินยาวจริงนะคะ273งวดนะแต่ว่าแอดเนี่ย ตอนที่ไปปริ้นเนี่ย ไปถ่ายเนี่ยแอด ใช้แค่สูตรที่ แอดใช้งานนะคะแอดก็เลยใส่ไปแค่ดูว่าประมาณ130งวดอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดินยาว270งวดขึ้นค่ะใครที่มีโปรแกรมอภิโชคนะสามารถนะ เข้าไปตรวจสอบได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูนะตัวชนนะตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ ชนที่2689นะอันนี้คือชนนะคะ 100% นะฉะนั้น2689นะคะมีโอกาสนะคะที่จะมานะคะ1ตัวแบบนี้นะคะถ้าตามที่เขา นั่นเปอร์เซ็นต์นะคะอย่างน้อย1ตัวนะคะ2689นะคะในตัวเด่นตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยที่แอดนะคะเอาไปจับ ถ้าเราใช้แค่6ตัว3สูตรไปประมวลผลนะคะเราจะได้ตัวเลขนะเยอะมากเลยนะชุดนี้เนี่ยแอดก็จะเอาไปลงนะคะแจกฟรีทาง Facebook คนที่ติดตามแอดนะคะทาง Facebook เหมือนกันนะคะ ก็มาลงให้ทางช่องก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นนะคะเด่น6ตัวที่เราทำไปเมื่อกี้นี้เนาะส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเด่นนะคะที่เป็นคู่คี่นะคะที่แอดลงให้ไปแล้วนะคะงวดนี้ชนที่26เนาะเสร็จแล้วคู่คี่สูตรนี้ที่แอดบอกว่าแอดใช้ส่วนตัวนะคะงวดนี้ได้513ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นนะคะเด่นบนนะคะที่เราใช้อยู่นะคะที่ยังเดินอยู่เนาะอันนี้110ที่เราลงสูตรไปแล้วนะคะ100หน่วยที่เราลงสูตรไปแล้วเนาะอันนี้เด่น10หน่วยนะคะที่เรา ยังใช้งานอยู่งวดที่แล้วได้713เนาะเข้า79งวดนี้ได้ที่602ค่ะงวดนี้ยังไม่ได้ทำสูตรให้เลยนะคะเด่นคู่คี่ น่าจะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงทันไหมเนาะวันนี้30แล้วเนาะ31 1ออกแล้วว่ายังไม่ได้ลงปักหลักให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะส่วนแต้มนะคะก็จะเป็นแต้มที่ เราลงทางช่องนะคะแต่แอดเลือกมานะคะในงวดนี้ได้ที่แต้มคี่แอดก็เลยเลือกมาทั้งหมดเลยนะ1 3 5 7 9เสร็จแล้วเนี่ย โปรแกรมนะคะประมวลผลนะคะถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะ13สูตรนะคะอันนี้จะเป็นชุดตรงนะคะเพื่อนๆนะ35ชุดตรงนะคะแอดถือว่านะคะไม่เยอะนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ35ชุดตรงนะคะ061 063 065 116 129 136 156 161 163 165 167 169 176 192 1963 16336 356 36 1376 392 3965 165 36 55 65 61 576 592 596 601 603 605 71 673 6756นะ35ชุดตรงนะ3ตัวบนเนี่ยถ้าชุดตรงมี 1,000 ชุดนะคะ อันนี้เนี่ยแค่35ชุดเองนะคะน้อยมากๆเลยนะคะเสร็จแล้วชุดนี้จะเป็นชุด2ตัวบนชุดตรงเหมือนกันนะคะ01 03 05 16 29 36 56 61 63 65 67 69 76 92 96ถ้าเรามาไฮไลท์นะตัวที่ชนกันนะคะจาก ประมวลผลนะ2ตัวบนที่แอดลงให้เนาะ เดี๋ยวแอดจะ วงตัวที่ชนกันให้นะคะเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจเนาะ ในนี้นะคะมี05นะคะ05 16นะ36 67ที่ชนกันค่ะกับประมวลผลนะคะแต่ชุดนี้ชุดไปกลับนะคะ ชุดนี้ชุดไปกลับแต่ว่าชุดนี้เนี่ยชุดตรงนะคะ05 16 36 67นะคะ76นะ63นะคะ61นะเพราะว่าอันนี้เป็นชุดตรงนะส่วนตัวที่แอดนะคะอันนี้คือชุดที่ตรงกันเนาะแต่ตัวที่แอดมองว่านะมีโอกาสที่จะมาได้นะแอดก็เพิ่มไปให้นะ03 29 56 65ก็เกือบจะหมดทุกชุดแล้วเนาะ69 92 96เนี่ยมาได้หมดเลยนะแต่ว่าแอดจะไฮไลท์นะตัวที่ ชนให้แล้วกันนะคะเพื่อนๆจะได้มองง่ายเนาะ05 16 61 36 63แล้วก็6776นะคะชุดที่ชนนะคะกับประมวลผลนะคะตัวที่แอดไฮไลท์ให้นะคะส่วนชุดนี้นะคะ35ชุดนะคะถ้าจะให้แอดคัดให้นะคะแอดก็จะเลือกไปนะคะอันนี้แต้ม7อันนี้แต้ม9 แต่เลือกไปชุดนี้นะอันนี้แต้ม1อันนี้แต้ม8เลือกไปชุดนี้นะคะอันนี้แต้ม2อันนี้แต้ม0อันนี้แต้ม2 6 7 8อันนี้แต้ม8เลือกไปชุดนี้นะคะชุด เดียวกันนะคะแค่แบบว่ามีแบบ มันเป็นชุดตรงเนาะถ้าเพื่อนๆจะเอาไปซื้อเป็นโต๊ดได้เลยนะคะอันนี้แต้ม0อันนี้แต้ม2อันนี้แต้ม3อันนี้แต้ม5อันนี้แต้ม6อันนี้แต้ม4อันนี้แต้ม2อันนี้แต้ม6อันนี้แต้ม0อันนี้แต้ม2อันนี้แต้ม8บวก6เป็น4แต้ม4อันนี้แต้ม0อันนี้แต้ม6อันนี้แต้ม4อันนี้แต้ม2บวก6เป็น8แต้ม8อันนี้แต้ม6บวก6เป็น2อันนี้แต้ม4อันนี้แต้ม6อันนี้แต้ม1บวก1เป็น2อันนี้แต้ม8อันนี้แต้ม6อันนี้แต้ม4บวก6เป็น0อันนี้แต้ม7อันนี้แต้ม9จะสังเกตนะคะชุดเดียวกันนะคะแค่มันประมวลผลมาเป็นชุดตรงขนาดนี้นะแต้ม1แต้ม4แต้ม6แต้ม8นะคะนี่นะคะชุดที่แอดมองว่ามาได้นะคะเป็นชุดตรงค่ะให้เพื่อนๆนะคะลองเลือกนะคะตัดสินใจดูนะคะว่าเพื่อนๆนะคะชอบ3ตัวบนตัวไหนนะคะเลือกนำไปเสี่ยงนะคะหลังจากที่ลงคลิปนี้แล้วนะคะแอดจะมาลงชุดสรุปให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่รอชุดสรุปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ